บอก พี่น้องเขามานั่งรอเพิ่นยืมเก้าอี้ผมไปน้องสแตมยืมเก้าอี้ไปว่าจะไปเฮ็ดหยังบุ นั่งสาดเอาพี่น้องเขา รอคิวแต่งหน้าตัวเบรกคิวแต่งหน้าเทียอยู่ ร้อยยี่สิบบาทใช่แล้วครับบัตรร้อยยี่สิบบาทนะครับทุกคน ร้อยยี่สิบบาทพี่น้องนะนะครับผมแต่ถ้าซื้อบัตรออนไลน์ในราคาร้อยยี่สิบเก้าบาท นะครับผมในชมคอนเสิร์ตมวนๆจากโตเกียวมิวสิกที่ไหนคะอยู่ที่โรงเรียนบ้านดอกไม้นะครับผม ตำบลสวนอำเภอสุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดนะพี่น้องผู้ใดอยู่ร้อยเอ็ดก็มาชมได้นะครับ ตอนนี้เดี๋ยวคุณแอกรอแต่งหน้าอยู่นะครับฝากกดไลค์กดแชร์รัวๆพี่น้องตอนนี้หลายๆคนเพิ่นก็แต่งหน้าอยู่เนาะก็เลยกลับมานั่งซะหน่อยนะครับนี่กล้องมานั่งอยู่ข้างหลังนี่ พี่กล้องได้นี่ ป้าดว่าท่านเพิ่นว่าท่านได้เทศผมแล้วเพิ่นแต่งหน้าแล้ว สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ พรุ่งนี้ก็จะเป็นการไลฟ์สดของ ขายคอนโดพี่น้องมือ ไลฟ์สดเกี่ยวกับเรื่องคอนโดนะครับพรุ่งนี้ ท่านอุ่นขอที่ชูเปียกนะครับของผมก็ได้เออ พรุ่งนี้นะครับ ขอบคุณครับเขาต้องเซตหนาล้อไป ไปนั่นไหมครับเซตหนาล้อไปแต่งหนาตอนนี้เข้าบ้านในแต่งหนานะครับ แต่ถ้าผมถิ่มไว้ เราต้องรอไปแต่งหน้านะครับทุกคน ใช้เวลาจังหน่อยอยู่นะครับ มันมันปังปังขอบคุณครับแข่งกันขายคอนโดที่พื้นอารมณ์เหมือนไม่ได้แข่งกันหรอกครับจะเป็นการฝึกครับพี่ลักกี้ ฝึกในการขายแต่เขาจะแบ่งเป็นเหมือนธีมอะไรสักอย่างหนึ่ง แบ่งเป็นธีมว่าเออคุณนี้อยู่ธีมอะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็อาจจะขายขายคอนโดแข่งกันหรือมั้งอาจจะพ่อแม่นะผมกับผมม้วนผมไม่ได้ไปประชุมน้ำเขาเพราะว่าคุณแอกหลังจากเสร็จงานอยู่บ้านคุณแอกแล้วคุณแอกก็อยู่บ้านเลยไม่ได้ขับกลับมาน้ำเขานะครับเมื่อนี้ก็ได้ขับรถมาเองอยู่ร้อยเอ็ดเนาะกลับมาจากโคราช สวัสดีครับ แล้วก็ต่อคิวนะครับยังไม่ได้แต่งเลยนะครับ ซีแกรมเสร็จแล้วก็เป็นรีโอครับรีโอเสร็จแล้วก็น่าจะเป็นสกายสกายแล้วคุณแน็กก็จะได้ไปแต่ง การชาร์จกล่อง สวัสดีนะครับสวัสดีแม่บวยด้วยนะครับ สวัสดีแม่บวยนะครับตอนนี้เพิ่งกำลังสิ sound check แล้วพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้นะครับทุกคนชีวิตหมอลำเนี่ยชีวิตศิลปินนะพี่น้องเนาะนี่ย้อยปลาดุกได้มีย้อยปลาดุก แมงหลายหลาย ตอนนี้บอส sound check อยู่ข้างบนนะครับได้ยินเสียงบอ บอส sound check อยู่นะครับตอนนี้ ถึงไงเราจะรอแต่งหน้าแล้วนะครับทุกคน นับตาจ้าโทกับว่ารอรอฟังรอฟัง บอสน่าจะมาถึงแล้วครับบอสอยู่ข้างบนเนาะ ซึ่งอย่างเหมาแท้นั่ง
เอาแต่งหน้าแม่จะจะคอนเทนต์แต่งใจ
แต่งแต่งได้ไหม
ในคอนเทนต์แล้วก็แต่งบอก
วันนี้จะมาฟังจดหมายจากแม่เด้อพี่น้องเด้อที่ลองหวานๆนะครับวันนี้ให้ชาวร้อยเอ็ดฟังนะครับ สำหรับเพลงจดหมายจากแม่นะครับ วันนี้เนาะ เขามีข้าวกล้องมาให้ได้ข้าวกล้องพี่น้อง ได้ข้าวกล้องมากินหลังเวทีนะครับ
ไอ้ไอ้พี่มนต์ครับ
กินข้าวกล้องแล้วก็จะได้กินยา นะครับ อาการเจ็บคอจักหน่อย ส้มปล่อยแต่งเองแม่นครับแล้วเก่งเด้อผู้น้ำอุ่นนี่แล้วแต่งหน้าเป็นเพราะว่าเราเป็นหมอลำซิ่งมาก่อนเนาะเราก็แต่งหน้าเป็น ท่านคิวผู้ใดเงาก็ได้จังหน่อยนะพี่น้องเนาะหรือดีหรือพอดีแล้วพี่น้องวางเลย
พี่ยาวสวัสดีครับ
อ้าวอาจารย์วิเชียรสวัสดีครับปาดมาแล้วมาแล้ว คือมาผู้เดียวครับมื้อนี้
สวัสดีครับมาสามคน
โอ้อาจารย์วิเชียรมาแล้วนะครับผลนะวัน
ขับรถ
ขับรถจักร้อยจักร้อยโลนี่จักโลนี่อาจารย์
ประมาณสองร้อยกว่า
สองร้อยกว่ากิโลนะครับอาจารย์วิเชียรมันมาหอดแล้ว
หรือสองร้อยนี่แหละ
อืมนะครับผม มาจะล่ำมาเช้าร้อยเอ็ดฟังนะครับสำหรับอาจารย์วิเชียรวันนี้นะ สวัสดีป้าสุนะครับจิบน้ำบ่อยๆครับครูครับ ตามพักผ่อนหน่อยมันก็เป็นดำๆไม่ต้องเสียดอก สิเบิ่งยังดีเลยพี่น้อง เขาแต่งหน้าแบบไม่อยากไปกวนเขาปานไหนนะครับก็จะได้เบิ้งเรื่องคุณน้ำมูลนี่แหละเอา เอฟ ซี คุณน้ำมูลขอเสียงหน่อยเร็ว แต่ว่ามานั่งแต่งน้ำกันเนาะ
อันไหน ได้ใส่
เข้าเก้าอี้ไปไป
แม่สวัสดีครับ
อ๋อไม่แซมมาแล้วนะครับตอนนี้
แม่สวัสดีครับ
ไม่แซมมาแล้วนะครับทุกคน
เราผ่านกันข้างทางของมันโอ้ยตุลา
แม่แซมมาแล้ว
เออ
เอ้าเต็มนาผู้ลูกแค่ ขอบคุณของขวัญนะครับ เอฟ ซี น้องส้มปล่อยสนะ ต้องส้มปล่อยพี่น้องมันมีความสามารถคุณน้ำอุ่นมีความสามารถหลายแห่งเอาฝนลิ้นติ
อ๋อนี่ไหม
ผ่านชิวผู้ใดแล้วนี่ มาเด้อพี่น้องมามาเบิ่งโตเกียวมิวสิก
เอาเลยครับอาจารย์
ว่ามีหวังตังเลยป่ะจีเนี่ย
เพลงอะไรนะ
น้ำตาจ่าโท
เกิดพอท่าน
น้ำตาจ่าโทษตัว ไปหมดเอากระเป๋าลงมาให้ผมเลยครับ เอาหน่อย โตเกียวมีนักบินกี่คนครับ เอ้า นักบินใช่เนาะนี่เนาะนักร้องหรือเปล่าครับ นักร้องมีเยอะมีเยอะอยู่ครับประมาณเกือบยี่สิบคนหมดแหละพี่น้องฮอดบ่ นักร้องถึงยี่สิบคนไหม ฮอดบ่ สวัสดีครับเล่นสายน้องแน็กมั้งนี่เล่นอยู่ที่ ร้อยเอ็ดครับ ใช่ไหมคนบ่ เล่นอยู่ร้อยเอ็ดพี่น้องร้อยเอ็ดเด้อ มาผู้ใดอยู่ใกล้กับมาเด้อพี่น้องมาให้กำลังใจโตเกียวมิวสิกนะครับ ให้กำลังใจโตเกียวมิวสิกวันนี้นะครับทุกท่าน มันหมานจ้าขอบคุณครับ แก้มขึ้นไงเถอะพี่น้องผู้ใดแก้มขึ้นไงเถอะ มันหมานขอบคุณครับ พี่น้องเจ้าหน่อยจะรอไปแต่งหน้าแล้วล่ะรอคิวก่อนไปท่านหอดคิว เราจะกินข้าวกินยาแล้ว มันมันปังปังพ่อไปเก็บเห็ดเอิ้นน้ำเอิ้นหน้ารถนะเด้อ อ๋ออันไหนครับพ่อไปเก็บเห็ดเอิ้นหน้ารถนะเด้ออ๋อพ่อบอกแล้วสิไปง่ายปะบูพ่อแล้วสิไปเก็บเห็ดปะบูครับแต่เราสิไปย้ำใด ได้ครับถ้าเราไปเราบอกเด้อครับเด้อมันหน้ารถเนาะ แก้มมันใหญ่ๆนะพี่น้องเนาะ ถ้าแก้มลดต้องเขาต้องลดแก้มลงอีก ครับสวัสดีครับมันมาน้องปังครับพี่น้องผู้หลายๆนะครับผมที่เขามารับชมเนาะ นะครับขอบคุณไปยังมาลัยน้ำใจจาก เอฟ ซี ทุกคนนะครับวันนี้เห็ดมาลัยเอกพี่น้องเห็ดมาน้ำทางแวะจอดน้ำขางทางเราก็เห็ดมาลัยเพราะว่าเพราะว่าเราไม่ได้จ้างนะครับงานไหนที่แบบว่าครอบครัวมาอย่างนี้ก็ครอบครัวจะทำให้นะครับหรือจะบางทีก็จะทำเองอะไรเงี้ยแต่ถ้างานไหนทำไม่ทันก็จะให้พี่ๆพวกพี่บ็อกกี้พี่อะไรเงี้ยจ้างก็ทำนะครับ มันมาเด้อล่ะขอบคุณครับ เราจะทานข้าวพี่น้องกินข้าวเพราะว่าเดี๋ยวเขาจะใส่พลังงานหลายนะครับ พี่โน้ตไปน้ำบอบอครับบอได้มาครับมันไก่ครับแม่แล้วสีมาจะส่วนอะไรกับสีมาจะพวกงานนั่น คือมางานยังก่อ งานอ่างานที่เป็นกลุ่มปิดอะไรเงี้ยจะมา บรรยากาศดีพี่น้องหิวนอน แก้มหลายหลาย อ่ะนะครับ เอาอยู่ซื้อเราก็ยืนเดาสัตว์พี่น้อง เพลงนี้ชื่อเพลงว่าอะไรทุกคนขอบคุณแฟนเพลง ขอบคุณแฟนเพลงเพลงนี้ ขอกราบขอบคุณ ที่ได้รับไออุ่นการุณจากแฟนเพลง ผมแสนชื่นใจ หายวังเวงเมื่อแฟนเพลง พะแนงไข่ดาวครับเดี๋ยวจะกินเข่าแล้วพี่น้องมาที่นี่สักหน่อย พี่ยาพี่บนขอทิชชู่แห้งนะครับ รานี ลังลา ผมขอฝากน้ำ ครูแน็กเอาไว้ เห็นน้องแน็กตั้งแต่ไปร้องเพลงนะพ่อวงดนตรีแม่นบ่ครับปาตั้งแต่สมัยพูดสู่แห้งนอสู่ชีวิตแห้งกันบ่ครับ ต้องต่อต้องต่อยน้ำพ่อได้สมัยนั้นพี่น้อง ตอนนี้ก็ออกมาสู่ชีวิตแล้วนะครับออกมาเป็นนักร้องกับโตเกียวมิวสิกกับสีเฮดเต็มที่นะครับ
พนักงานร้อยสามสิบ
ร้อยสามสิบบอก พี่น้องบัตรหน้างานร้อยสามสิบด้วยพี่น้อง บัตรหน้างานร้อยสามสิบบาทบัตรออนไลน์ร้อยยี่สิบเก้าบาทนะครับ อ๋อครับผมสมัยนั้นเนาะ เดี๋ยวเราจะทานข้าวนะครับทุกคน
อะไร จะมาขโมยทิชชู่ใช่ไหม มายืนแต่พัดลมไม่อย่างมัน
ผู้ใดเป็นน้องแม่แซมอยู่หรือแม่แซม สวัสดีแม่แซมนะครับ
พี่น้องมีคนมาบังพัดลมหมู
มา <laughs> แม่แซมมันมาบังพัดลมพี่น้อง แล้วมาบังพัดลม ผมเริ่มบางแล้วพี่น้องเอ้ย ผมเริ่มบางแล้ว วันนี้ก็จะลุยงานเต็มที่ครับวันนี้ถึงตีสองเหมือนเดิมนะครับทุกคน บรรยากาศ ว่า แรงมาก นี่แหละพี่น้องชีวิตหลังหมอลำเวทีหมอลำก็ยงสิแหละครับ อันนี้จะเป็นมุมที่เราจะเห็นประจำนะครับเป็นมุมเป็นมุมของนักร้องที่จะเห็นประจำก็คือมุมหลังหันนะพี่น้องเนาะ ก่อนก้าวขึ้นเวทีก็มีเรื่องให้คิดมากมายแต่ต้องกองมันไว้ ตรงนั้น เพราะอาชีพเรานี้ มีชื่อว่าหมอลำ หลายคนพี่น้อง หลายคนต่างบ้านต่างความคิดต่างความฝันมาหาความฝันนำกันเนาะ เออเพิ่มแสงจะหน่อยได้ไหม ต่างสกอร์ที่กินเขาได้พี่น้องกินเขาอ้างพี่น้องก่อน วันนี้สูงกี่เซนคะป้าที่โทแอนนี่ วันนี้จะสูงประมาณสักร้อยเจ็ดสิบพอนะครับวันนี้ มาพี่น้องกินข้าวด้วยกันครับ กินพะแนงดีกว่ากินพะแนง พะแนง สวัสดีแม่พรครับ ก่อนทำงานเราต้องกินข้าวก่อนนะครับ น้องจือใช้ผู้ถือดอกไม้ละมาให้ซื้ออย่างกินบางครั้งเอานั่งคุยกันเคยเอาหัวนุ่นตากระผากพี่กี่ครั้ง หอดผู้ใดหอดผู้ใดแล้วแต่งหน้าเนี่ย พี่น้องช่วงนี้กินข้าวหลายรู้สึกว่าน้ำหนักขึ้นเลยนี่ ครับกินข้าวไปเนาะกินข้าวไปเนาะทุกคนกินข้าวไปเนาะ กุหลาบแดงเจ้าเอ๋ยขอเจ้า ขออยากถอดรีเทนเนอร์กันนะครับพี่น้อง ก่อนเราจะทานข้าวต้องถอดรีเทนเนอร์ก่อนนะครับ มีสอดบ่นี่ คือบ่มีสอด มาเด้อพี่น้องกินข้าวเด้อนี่